หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ ด้วยคุณสมบัติพิเศษเนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาตรงจุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อครีมนุ่มเบาสบาย ซึมไวไม่เหนอะหนะ สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
ร้ายกลัวแฟนๆจะติดภาพร้ายเราตลอดไหมคะพอไปเล่นบทอื่นแล้วแบบ
อืม ราชินีนางร้ายหน้าใหม่หรือเปล่า
เอออะไรเงี้ย
ก็ถึงไม่เล่นแฟนๆก็ติดภาพร้ายอยู่แล้วนะ
อ่า อ่า
ถูกไหมล่ะก็คือแบบมันก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
อา
อืม
จริงๆคือถ้าสมมติว่าเขาจะติดภาพเราว่าโอเคเราร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้ก็ก็มองในมุมดีอ่ะก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเล่นละครแล้วคนเชื่อแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
ดิวขาแล้วตอนเนี้ยแบบเราต้องเตรียมทำงานเจ็ดวันรวดเลยไหมอะดูแบบดูตารางงานน่าจะแน่นเอียดนะปีหน้า
ก็จากทรงก็น่าจะเจ็ดวันค่ะ
อืม
น่าจะเจ็ดวัน
อืม
อืมจะมีซื้อของขวัญอะไรให้แบบเป็นของขวัญกับตัวเราเองในวันปีใหม่บ้างไหม
ตัวเองไหม
ก็ซื้อให้ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะแต่ก็คือยังไม่มีแบบว่าซื้ออะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษขนาดนั้นตอนนี้ก็คือทำงานไปก่อนแล้วก็เก็บตังค์ไปก่อนอยากได้อะไรก็คือแล้วแต่ครั้งแล้วแต่คราวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
ดิวค่ะพี่เรียกปีหน้าว่าเป็นปีทองของเราเลยได้ไหมอะ
อืม
ยังไม่อยากเรียกแบบนั้นนะคะอยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากกว่าจริงๆตอนนี้ก็คือไม่อยากเรียกว่าแบบโอเคเราเราเป็นปีทองของเราหรือว่าเราอะไรขนาดนั้นก็คือทำไปเรื่อยๆมีเข้าไหมทำเท่าไรก็คือสู้ยิบตาอยู่แล้วก็ทำเรื่อยๆ
อืม อืม
อืมผู้ใหญ่เห็น
อืม
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่านางร้ายตัวต้นๆเขาเก่งกว่าดิวเยอะแล้วดิวก็เพิ่งแบบเพิ่งสองเรื่องเองสามเรื่อง
อืม
อืม
เองค่ะ
อืม
เด่นๆก็คือแค่สองเรื่องเดียวด้วยซ้ำมั้งเพราะฉะนั้นก็คือแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
ผู้ใหญ่คาดหวังขนาดนี้เรากดดันต้องพัฒนาฝีมือต้องฝึกการแสดงเพิ่มมากขึ้นไหมอะ
ฝึกค่ะพี่พี่หวานกับพี่ก้าวก็แบบว่าว่างก็ต้องไปเรียนนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่างแล้วก็แบบเที่ยวเล่นอย่างเดียวหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียว
อืม
อืม
ก็คือถ้ามีเวลาคือก็ต้องไปเรียนค่ะไปเรียน
อืม
อืม
acting ตลอด
เรียกว่ามีชื่อเสียงก็ไม่เหลิงเนาะขอทำขอแบบพัฒนาตัวเองใช่ไหม
อืม
ไม่หรอกไม่ค่ะ
อืมขอพัฒนาตัวเอง
อืม
ค่ะ
ในจอร้ายและชีวิตจริงร้ายเหมือนในจอไหมคะบิ
อา
ร้ายไหมล่ะ
ว อ่
อา
ก็ถ้าใครร้ายมาก็ร้ายกลับ
า อืม
อ่าถ้าใครร้ายมาก็ร้ายกลับแต่ถ้าใครดีมาก็ดีกลับมากกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะใครตีมาก็ต้องตีกลับ
อืม อ่า
ดิวค่ะขออนุญาตถามหน่อยจะใกล้เชื่อช่วงเลือกตั้งแล้วเราจะมีแผนไปช่วยพี่เขาหาเสียงไหม
โอ้ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าถ้าจากที่คิวของเราก็คือเราค่อนข้างต้องมีงานเริ่มเริ่มเปิดกล้องแล้วเริ่มมีถ่ายถ่ายละครแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะคือถ้าช่วยได้ก็คือเป็นกำลังใจให้ค่ะ
อืมเรียกว่าไม่มีไปเดินถือป้ายแน่นอน
โอ้ไม่มีค่ะ
อืม
ดิวจ๋างานเยอะขนาดนี้มีเวลาให้หัวใจตัวเองบ้างเปล่า
ก็ทุกวันนี้หัวใจก็ยังอยู่ได้นะทำงานหัวใจก็ยังเต้นอยู่ก็มีเวลาให้หัวใจตัวเองอยู่แล้วเราก็เรื่อยๆค่ะเรามีความสุขกับการทำงานอยู่ค่ะตอนนี้
อืม
ปีได้เจอกันบ้าง
อืม
ก็ ช่วงนี้ก็มีเจอคือก็เจอเรื่อยๆอะค่ะแต่ก็ช่วงนี้อาจจะแบบว่าต่างคนต่างทำงานตัวเขาก็คงค่อนข้างยุ่งเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
เอ๊ะแต่ว่าหมายนี่หมายถึงใครคะ
อา
อาหมายถึงใครก็ก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วค่ะให้กำลังใจกัน
โอเค เดี๋ยวค่ะ พี่ขอถามอีกนิดหนึ่ง เราทำงานเยอะขนาดนั้น เรากลัวเรื่องสุขภาพบ้างไหมลูก?
ก็กลัวนะแต่ดิวเป็นคนแบบว่าถ้าจะป่วยทีหนึ่งคงป่วยหนักเลยแบบว่าเป็นหวัดก็คือเข้าโรงพยาบาลแต่ถ้าแบบยิบๆย่อยๆอะไรอย่างเงี้ยดิวเป็นคนไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นแต่คือเราก็พยายามดูแลตัวเองอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือแบบ
อืม อืม ต้องกิน อืม
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยไงก็ถือว่า
อืม
save เวลาส่วนหนึ่งคือไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
อืม ต้องมีโดสวิตามินอะไรบ้างไหม?
ก็ทานค่ะทานแต่ก็ซื้อมาแรกๆก็เห่อทานไปๆมาๆก็ลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว